อำเภอบ้านแพงกำลังจุด เรือไฟเด้อ
อำเภอบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ได้ทำการขึ้นไปจุดไฟแล้วนะครับ
นะครับท่าน
วันนี้เรามาอยู่ที่
ผู้ใหญ่บรรเจิดวังกระธาตุนะครับดีเจหนุ่มสุดหล่อ
จังหวัดนครพนมนะครับมาดูงานไหลเรือไฟนะครับ
จากอำเภอปลาปากนะครับ
สวยงามนะครับ
มากมายความสามารถ วันนี้นั่งเป็นพิธีกรหน้าเวทีบรรยายข้อมูลนะครับ
ดูครับความสวยงามมีสองลำนะครับของอำเภอบ้านแพง
ส่งผ่าน network นะครับไปทั่วโลกนะครับ
แล้วก็จะเป็นอำเภอ
ในเรื่องราวของ
ปาปากนะครับ
เรือไฟของอำเภอปลาปากแล้วก็จังหวัดนครพนมนะครับพี่น้องครับ
นี่ เรือไฟของอำเภอบ้านแพง
ก็ขออนุญาตได้ต้อนรับ
อยู่ฝั่งข้างขวาก็จะเป็นฝั่งข้างขวานะครับข้างขวาครับ
พี่น้อง ชาวอำเภอปลาปากด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ
หันไปดูให้ฝั่งทางขวานะครับ
วันนี้พ่อเมืองของพวกเรานะครับท่าน ภูมิศักดิ์คำปู่นะครับท่านอำเภอปลาปาก
ทางขวาก็จะเป็นของอำเภอ
มาเป็นกำลังใจให้กับ
ปาปากนะครับ
ขุนพลเรือไฟของอำเภอปลาปากนะครับวันนี้ท่านปอใหญ่นะครับทำหน้าที่
สองลำนี้จะแข่งกันนะครับ
กัปตันนะครับ แล้วก็มีบรรดา
ดูของเรืออำเภอบ้านแพง
ผู้ช่วยนะครับซึ่งมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์นะครับหลายๆท่าน ท่านปอคณินผมงาม แล้วก็ในส่วนของกำลังใจหลัก
ดูนะครับจะสวยงามแค่ไหน
รีบกลับมาพบเธออย่างคำ ประวิตรวงษ์สุวรรณท่านได้สร้างขึ้นที่ตำบลโคกสว่างนะครับอำเภอปลาปากวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ท่านก็ได้เดินทางมาทอดกฐิน
กำลังเป็นรูปร่างนะครับให้ถ่ายครับเป็นรูปอะไรนะครับ
สถานีพ่ออยู่ไส
นะครับที่วัดโคสะมังคลาราม ยี่สิบสี่ ตุลาคมท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเดินทางมาครับ แล้วความลับเปิดเผยในวันนี้ค่ำคืนนี้เรือไฟของปลาปากขยับได้ฝีพายทั้งหมด
อ้อมกอดภูลังกา
ยี่สิบนาย
แปลอักษรนะครับก็จะเป็น
ขยับพร้อมกันครับ โดยไม่ใช้คน
อ้อมกอดภูลังกานะครับ
แน่ ความคิดสร้างสรรค์ นะครับเผยขึ้นมาให้พี่น้องได้ฟังครับเพราะว่า
มีจักรยานแล้วครับ
เรือไฟแต่ละลำนั้นแก้ไขไม่ได้แล้วส่งประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับ และที่สำคัญ
มันดีเนี่ยมันมีแต่น้ำมันกับควันไฟพี่น้องครับเด้อ
เอ้ยย่านดังดำ
โรค ไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจหวัดไอไข้จามอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ป้องกันไว้นะครับ ส่วนควันไฟนี่ก็ต้องป้องกันนะครับ เพราะว่าควันจากน้ำมันก๊าซเนี่ยนะฮะมันจะไปก้ามอยู่ที่ปอดของท่านสามปีไม่ไม่เปื่อยออกมานะครับพี่น้องครับขออนุญาตปิดปากแล้วก็โมบาย
ใกล้สิแล้วแล้ว
แล้วก็โทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรมากมายนะครับวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ งานไหลไฟ
พร้อมที่จะได้ภาพสวยๆไปฝากตอนพี่น้องเนาะ
เรือของอำเภอบ้านแพงใกล้จะเสร็จแล้วครับ
นะขออนุญาตฝากเพลงให้กับพี่น้องนะครับ
จุดใกล้จะเต็มลำแล้ว
ผมจะไม่ร้องนะผมจะเปิดแผ่นให้ท่านฟังนะครับ
พร้อมจะสวยงามแล้วครับ อ้อมกอดภูลังกาครับ
ฟ้างามยาม
สมบูรณ์แบบแล้ว
ใกล้จะสมบูรณ์แบบก็เป็นรูปร่างแล้วนะครับ
แลง
ไอ้ถือเอาก็ได้
นางเบิ่นฟ้า ทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย
อำเภอปะปากก็ ตอนนี้ไฟจุดติดหมดแล้วนะครับ
พระธาตุเชิงชุม
เรือของทางบ้านแพงนะครับ กำลังแปลออกเป็นภาษามาแล้วนะครับ อ้อมกอดภูลังกานะครับ ส่วนเรือลำหนึ่งเป็นของนาเขอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่สามารถไปดูได้นะครับ ตรงนั้นมันดับไปเลยเนาะ ครับตอนนี้เรือเริ่มออกไปแล้วนะครับ
ลากเรือออกกลางลำน้ำโขง
ลากเรือออกจาก กลางลำแม่น้ำโขงแล้ว
ไหลไป
ไหลไปนะครับ ดูความสวยงามนะครับ
ออกไปแล้วเด้ออำเภอบ้านแพง
นี่ ถ้าไปไกลน่าจะสวยนะงามนะครับ
อำเภอบ้านแพง
เป็นเรือของอำเภอบ้านแพงนะครับ สวยงามไหมครับ
เรือกำลังออกไปโอ้ย สวยขนาด
ดีบานนี้แจ้ง
งามงาม
เออลงวัดเลยบุญใส่ขีดจะคน
อำเภอบ้านแพง
เรือของสาวอำเภอบ้านแพงนะครับ
สวยงาม สวยงามขนาด
สวยงามเลยไหมครับ
อำเภอนาแก่
แล้วพี่ก็เห็นว่าจุดพลุ
โอ้งามเนาะ เมืองพระจันทร์น่ะแม่งามขนาด
จันทร์สวยนะครับวันนี้ พี่น้องฝั่งซ้ายของเราก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ
กลางโค้งแล้ว
ใกล้ตรงหรือยัง
อำเภอบ้านแพง